คันนี้มาด้วยอาการโชคหน้า รั่วสองข้างนะ ก็ได้จัดเปลี่ยนซีลให้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว อาการที่มาก็นี่เลยนะ โชครั่วดูรอยรั่ว น้ำมันซึมออกมา มันเป็นปัญหายอดฮิตของ CB 500X อยู่แล้วนะ ไม่ว่าท่านจะ ขี่ รุ่นไหนเจอแน่ 3 ปี 5 ปี ต้องมาเปลี่ยนซีลดูแลรักษาสม่ำเสมอตลอด เพราะว่ารั่วบ่อยจัด ถอดออกมาแล้วเป็นยังไงนี่เลยสภาพคือซีลอะเละเรียบร้อยนะทั้งซีลน้ำมันและซีลกันฝุ่น ที่เหลือผมจะล้างทำความสะอาดให้นะ หลังจากที่ล้างแล้วก็ทำความสะอาดแล้วก็เปลี่ยนซีลเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ไม่มีรอยคราบน้ำมันเลย หลังจากที่เราตรวจเช็คเรียนที่เป็นแบบหลังจากที่เราตรวจเช็คเป็นที่เรียบร้อย เราก็ประกอบกลับคืนให้ลูกค้านำกลับไปใช้งานเหมือนเดิม เราต้องใส่ทั้งสองข้างเลยนะ ใส่ให้มันในระดับใกล้เคียงกัน เวลาใส่หรือเวลาขันน่ะ ขันน็อตเบอร์ 14 ตัวล่างมันนะ ก็ระวังกันนิดนึง อย่าให้ประแจไป คูดกับแกน คูดมาบันเทิง แน่นอนมันเป็นรอยหรือออกมาเปลี่ยนใหม่ ไม่ใช่ซีลแล้วที่ต้องเปลี่ยนแกนใหม่บันเทิง หลังจากประกอบเสร็จแล้วก็มาเช็คเบรก ABS นี่เช็คระบบเบรกดูที่มันคูดอะไรไหม ติดอะไรไหม คันนี้โอเคไม่มีปัญหาไปกันต่อ ต่อไปเป็นการเช็คครั้งสุดท้าย เดินเข้ามาดูไม่รั่วแล้ว ดูข้างบนเป็นโชคตัวใหม่ไหมดูตรงนี้ข้างบนตรงนี้ นี่ เป็นโชคตัวรุ่นใหม่ปรับได้สามารถปรับได้เลย แต่ตัวรถเป็นของ 2013 แต่ใส่โชค 2017 ไม่มีรั่วแก้ปัญหาให้หมดแล้ว